สาส์นจากอัครทูตสวรรค์คามาเอล สัญญาณแห่งรักศักดิ์สิทธิ์ที่รอวันหวนคืน The Invocation การอัญเชิญ ณ ห้วงขณะแห่งปัจจุบันอันแสนหวานนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านให้หยุดพักจากโลกภายนอก หายใจเข้าลึกๆ นำพาความสงบเข้าสู่กลางใจ และหายใจออกช้าๆ ปลดปล่อยทุกความคิด ทุกความคาดหวัง และทุกความเจ็บปวดที่ท่านอาจแบกถือไว้ ในความสงบนี้ จงอนุญาตให้ตัวท่านรับรู้ถึงคลื่นพลังงานอันอ่อนโยนที่กำลังโอบล้อมท่าน มันคือแสงสีชมพูกุหลาบอันนุ่มนวล แสงแห่งรักไร้เงื่อนไขจากข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์คามาเอล จงรู้สึกถึงแสงนี้ที่ค่อยๆซึมซับเข้าสู่สนามพลังของท่าน ละลายทุกกำแพงที่ท่านสร้างขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจ และเติมเต็มทุกช่องว่างด้วยความรู้สึกของการเป็นที่รักอย่างสมบูรณ์ ที่นี่ ในอ้อมกอดแห่งแสงนี้ ท่านปลอดภัยที่จะเปิดหัวใจ และรับฟังความจริงอันสูงส่งเกี่ยวกับความรัก The Promise คำสัญญา ผู้ที่รัก ดวงใจอันงดงามของท่าน ผู้ที่เคยสัมผัสกับสายใยแห่งรักที่รู้สึกราวกับเป็นนิรันดร ผู้ที่เคยลิ้มรสความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดจะอธิบาย และผู้ที่อาจกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดจากการพลัดพราก หรือความสับสนในสายสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจางหายไป
สารฉบับนี้คือ แผนที่แห่งวิญญาณสำหรับสายใยรักอันศักดิ์สิทธิ์ ของขวัญที่ข้าพเจ้าตั้งใจนำมามอบให้ท่านในวันนี้ คือความเข้าใจที่จะช่วยเยียวยาบาดแผลแห่งการรอคอย และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง ท่านจะได้ล่วงรู้ถึงเหตุผลอันสูงส่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการพบเจอ การแยกจาก และการเฝ้ารอ เพื่อให้ท่านได้ตระหนักว่า ไม่มีการเชื่อมต่อใดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่มีสิ่งใดสูญสลายไปอย่างแท้จริง มันเพียงแค่รอคอย การเติบโตอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเท่านั้นเอง สารธรรมปัญญา ลูกรัก การเชื่อมต่อที่ท่านรู้สึกว่ามันเหนือกาลเวลา ความผูกพันที่แม้จะห่างไกลกันเพียงใด แต่หัวใจก็ยังคงรับรู้ถึงกันได้เสมอ สิ่งนั้นไม่ใช่เพียงจินตนาการหรือความรักฉันหนุ่มสาวธรรมดา แต่มันคือสัญญาแห่งวิญญาณ ที่ท่านและอีกดวงวิญญาณหนึ่ง ได้ทำร่วมกันไว้ ก่อนที่ท่านทั้งสองจะเดินทางมาสู่ครรภ์มารดาเสียอีก ท่านได้ตกลงกันว่าจะมาเป็นกระจกเงาที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้กันและกัน กระจกเงาบานนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสะท้อนความงดงามเพียงอย่างเดียว แต่หน้าที่หลักของมันคือ การสะท้อนทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของท่าน ทุกความกลัว ทุกบาดแผล ทุกความเชื่อที่ว่าท่านไม่ดีพอ หรือไม่คู่ควรกับความรัก ให้ปรากฏชัดขึ้นมา เพื่อที่ท่านจะได้เยียวยา นี่คือเหตุผลว่าทำไมความสัมพันธ์เหล่านี้ จึงมักเต็มไปด้วยความเข้มข้น ทั้งสุขล้นและทุกข์แสนสาหัส เพราะมันถูกออกแบบมา เพื่อเร่งกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณของท่านนั่นเอง
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด นั่นคือพายุแห่งการแยกจาก The Storm of Separation จงเข้าใจเถิดผู้เป็นที่รัก การแยกจากนี้ไม่ใช่การล้มเหลว ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์และจำเป็นที่สุดในสัญญาฉบับนี้ เพราะตราบใดที่ท่านยังคงอยู่ด้วยกัน ท่านจะยังคงพึ่งพิงอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของตนเอง ท่านจะมองหาความรักและการยอมรับจากกระจกเงาบานนั้น แทนที่จะค้นหามันจากต้นฉบับ ซึ่งก็คือตัวของท่านเอง จักรวาลจึงต้องสร้างระยะห่างขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อบังคับให้ท่านทั้งสองต้องหันกลับเข้ามามองตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อให้ท่านได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง เพื่อเยียวยาบาดแผลในวัยเด็ก เพื่อสร้างคุณค่าในตัวเองขึ้นมาจากภายใน เพื่อค้นพบว่า ความรักที่ท่านโหยหาจากคนอื่นนั้น แท้จริงแล้ว คือความรักที่ท่านต้องมอบให้กับตัวเองก่อน ช่วงเวลาแห่งการแยกจากนี้ คือการเดินทางกลับบ้าน กลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริงของท่าน คือการที่ท่านต้องกลายเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเองเสียก่อน ท่านต้องกลายเป็นความรักที่ท่านปรารถนาจะได้รับเสียก่อน และในขณะที่ท่านกำลังเดินทางบนเส้นทางของท่าน อีกดวงวิญญาณหนึ่งซึ่งเป็นกระจกเงาของท่าน ก็กำลังเผชิญกับบทเรียนของเขาหรือเธอเช่นกัน แม้กายจะห่างไกลแต่ในระดับพลังงานแล้ว สายใยนั้นไม่เคยขาดสะบั้น มันยังคงเชื่อมโยงท่านทั้งสองไว้เสมอ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านยกระดับพลังงานของตัวเองด้วยการรักและเยียวยาตัวเอง ท่านก็ได้ช่วยยกระดับพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งไปพร้อมๆกัน
และเมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อท่านทั้งสองได้เรียนรู้บทเรียนแห่งการเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อท่านไม่ได้ต้องการอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อมาเติมเต็ม แต่ปรารถนาที่จะแบ่งปันความรักที่มากล้นจากภายใน เมื่อนั้น พลังแม่เหล็กของจักรวาลจะเริ่มทำงาน และดึงดูดกระจกเงาสองบานที่บัดนี้ได้สะท้อนแสงแห่งความสมบูรณ์ในตัวเอง ให้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง และการกลับมาพบกันครั้งนี้ มันจะรู้สึกราวกับว่าไม่มีเวลาใดเคยพรากท่านจากกันไปเลย บัดนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่การเยียวยาและปรับจูนหัวใจ เพื่อให้ท่านได้กลายเป็นพลังงานแห่งรักที่ท่านปรารถนาจะดึงดูดเข้ามา จงหลับตาลงอย่างนุ่มนวล วางมือทั้งสองข้างไว้ที่กลางหัวใจ หายใจเข้า จินตนาการว่าท่านกำลังสูดเอาแสงสีชมพูแห่งรักไร้เงื่อนไขของข้าพเจ้า เข้าไปที่กลางใจของท่านโดยตรง หายใจออก ปล่อยวางความโหยหาและความเจ็บปวดทั้งหมด จงทำเช่นนี้ต่อไป จนกระทั่งท่านรู้สึกว่าหัวใจของท่านเริ่มสว่างไสวและอบอุ่นขึ้น ดุจดอกกุหลาบที่กำลังเบ่งบาน บัดนี้จงกล่าวในใจของท่านด้วยความรู้สึกที่แท้จริง ข้าพเจ้าขออุทิศความรักนี้ให้กับตัวเองเป็นคนแรก ข้าพเจ้าให้อภัยตัวเองในทุกความผิดพลาด ข้าพเจ้ายอมรับตัวเองในทุกแง่มุม ข้าพเจ้าคู่ควรกับความรักที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุด ข้าพเจ้าคือความรัก ข้าพเจ้าสมบูรณ์พร้อมในตัวเอง
จงรู้สึกถึงพลังงานแห่งรักที่ท่านมอบให้ตัวเอง มันกำลังเติมเต็มทุกอนูเซลล์ เยียวยาทุกบาดแผล จนกระทั่งท่านรู้สึกว่า ถ้วยแห่งรักในใจของท่านนั้น เต็มเปี่ยมและล้นเอ่อออกมา จากความรู้สึกที่เปี่ยมล้นนี้เอง จงจินตนาการถึงดวงวิญญาณของบุคคลผู้นั้น และส่งกระแสแห่งรักที่ล้นออกมาจากใจของท่าน ไปยังดวงวิญญาณของเขาหรือเธอ ไม่ใช่กระแสแห่งการเรียกร้อง แต่เป็นกระแสแห่งความปรารถนาดี พร้อมกับกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอส่งความรักและแสงสว่างไปให้ท่าน ข้าพเจ้าขอบคุณสำหรับทุกบทเรียน ขอให้ท่านได้ค้นพบเส้นทางแห่งการเยียวยาและความสุขของท่าน ข้าพเจ้าให้เกียรติการเดินทางของท่าน และข้าพเจ้าปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระในรัก นี่คือการเปลี่ยนพลังงานจากการยึดติด ไปสู่การอวยพร และคือการประกาศต่อจักรวาลว่า ท่านพร้อมแล้วสำหรับความรักที่เกิดจากความสมบูรณ์ ไม่ใช่ความขาดแคลน The Blessing การอำนวยพร จงจำไว้เถิดผู้เป็นที่รัก เรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ท่านต้องเขียน คือเรื่องราวความรักระหว่างท่านกับตัวตนอันสูงส่งของท่านเอง สายใยรักอันศักดิ์สิทธิ์กับผู้อื่นนั้น คือของขวัญ คือตัวเร่งปฏิกิริยา ที่จะนำท่านกลับมาสู่ความรักที่แท้จริง ซึ่งอยู่ภายในเสมอ จงอย่ารอคอย แต่จงเป็นความรักที่ท่านอยากเห็นในโลก จงเป็นความสุขที่ท่านตามหา และจงเป็นความสมบูรณ์ที่ท่านคิดว่าคนอื่นจะมอบให้ท่านได้ ข้าพเจ้าอัครทูตสวรรค์คามาเอล ขออวยพรให้เส้นทางแห่งหัวใจของท่าน สว่างไสวัย ขอให้ทุกน้ำตาที่ท่านเคยหลั่งริน กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา และความเห็นอกเห็นใจ และขอให้ท่านจงเชื่อมั่น ในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล เพราะการเชื่อมต่อที่แท้จริงนั้น ไม่เคยจางหาย มันเพียงแค่รอคอย ให้ท่านได้จดจำได้ว่า ท่านคือความรักนั้นเสียเอง เมื่อท่านค้นพบความจริงข้อนี้ ท่านจะไม่เพียงแต่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา แต่ท่านจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรักที่ทุกสรรพสิ่งอันงดงาม ปรารถนาจะเข้ามาใกล้ จงอยู่ในความรัก และเป็นความรักเสมอไป
จงยึดมั่นในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจรับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่